อาจารย์มุนินทร์เชิญค่ะอาจารย์
ครับ
ถ้าแบบถามคำถามแบบเปิดใหญ่เลยคือ
ครับ
อาจารย์คะสรุปวันนี้ ศาลเนี่ยวินิจฉัยออกมาประเด็นไหนอย่างไรยังไงบ้างคะ เชิญค่ะ
ครับ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าตกลงเราไม่ต้องยุบโรงเรียนกฎหมายแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อวานคุยกันเนี่ยที่คุณ Jomquan ถามว่า <laughs> ในการพิจารณามาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามเนี่ยนะครับ มันต้องดู องค์ประกอบอะไรบ้าง เมื่อวานเราบอกว่ามีสองกล่องจำได้ไหมครับ ในมาตรา เก้าสิบแปดวงเล็บสาม
ค่ะ
แล้วคุณ Jomquan ถามบอกว่า
ใช่
เฮ้ย ศาลดูแค่กล่องเดียวได้ไหม อะไรไหม ดูกล่องหนึ่งอย่างเดียว หรือดูกล่องที่สองอย่างเดียว ไม่ดูทั้งสองกล่อง แล้วผมก็บอกว่าถ้าเกิดดูแค่กล่องเดียวนะ เราต้องยุบโรงเรียนกฎหมายเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เบสิกมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเราตามฟังนะครับการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็จะเห็นว่าศาลเนี่ยในการวินิจฉัยมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามเนี่ยก็ไล่ไปทีละกล่องตั้งแต่กล่องแรก ซึ่งหลังจากที่วินิจฉัยกล่องแรกไปเนี่ยคิดว่าหลายคนก็คงจะตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าศาลบอกว่ามันเข้ากล่องแรกนะครับ ก็คือ
อืม
ศาลเนี่ยนะครับตีความคำว่าผู้ถือผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับว่า ถือหุ้นเพียงแค่หุ้นเดียวเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นละนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะต่างกับที่เราวิเคราะห์กันเมื่อคืน เพราะว่าในความเห็นผมนะครับ ซึ่งก็อิงตามคำตัดสินของของศาลฎีกาในอีกคดีนะครับ เป็นคดีของคุณชันชัยอิสระเสนารักษ์ ซึ่งศาลฎีกาก็ได้วินิจฉัยนะครับใน มาตราเดียวกัน แล้วก็ประเด็นเดียวกันว่าคำว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยมันต้องถือ ถ้าถือน้อยๆเนี่ยนะครับนะมันจะเป็นการเป็นผู้ถือหุ้นตามมาตรานี้ไหมนะครับ ซึ่งศาลฎีกาเนี่ยก็บอกว่า มันไม่เป็นนะนะครับมันต้องถือหุ้นมากพอที่จะครอบงำใช่ไหมครับสื่อดังกล่าวได้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศาลก็เลยบอกว่ามันไม่เข้า เก้าสิบแปด วงเล็บสาม เพราะว่ามันไม่เข้ากล่องแรก แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ได้วินิจฉัยไปในทางนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าถือหนึ่งหุ้นนะครับก็ เป็นสื่อแล้วนะครับ แต่ว่าการให้เหตุผลของศาลเนี่ยก็ก็น่าสนใจนะครับ ผมคิดว่าก็ก็พอรับได้ในแง่ที่ศาลพยายามรักษา เรียกว่าความสม่ำเสมอ เพราะว่าศาลอ้างอิงคำวินิจฉัยเก่าๆของตัวเองนะครับ ที่บอกว่าในคดี ก่อนๆเนี่ยนะครับตั้งแต่ใช้รัฐธรรมนูญตั้งแต่อ้างมาถึงรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เลยนะครับคดีก่อนหน้าเนี่ยก็เคยวินิจฉัย ประเด็นเดียวกันมาก่อนแล้วนะครับ เรื่องเดียวกันมาก่อนแล้วก็วินิจฉัยว่านะครับนะถือหุ้นเพียงหุ้นเดียวนะครับก็เป็นผู้ถือหุ้นละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลก็เลยบอกว่าก็ก็จะตัดสินหรือวินิจฉัยนะครับแบบเดิมแบบที่เคยทำมานะครับนะก็ก็ก็พอฟังได้ว่าศาลพยายามรักษามาตรฐานไม่กลับไปกลับมาในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะก็โอเคล่ะก็ว่านไปนะครับในประเด็นแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าศาลมองว่าถือหุ้นเพียงหุ้นเดียวก็เป็นเพราะแล้วถือหุ้น สี่หมื่น กว่าหุ้นเนี่ยก็เป็นผู้ถือหุ้นมันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งซึ่งทางทีมของคุณพิธาก็ได้โต้แย้งไปนะครับว่าเอ้ยแต่เขาเขาไม่ใช่ผู้ถือหุ้นนะเขาถือหุ้นไม่ใช่ในฐานะผู้ถือหุ้นนะเขาถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกนะครับก็คือทำแทนทายาทคนอื่นๆใช่ไหมครับซึ่ง
อืม
ในประเด็นนี้เนี่ยศาลก็บอกว่าจริงๆเนี่ยคุณ ถือหุ้นในฐานะผู้จัดการครอบครองหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกอะใช่ใช่ไหมครับแต่ว่าในอีกฐานะหนึ่งเนี่ยคุณก็เป็นทายาทผู้มีสิทธิรับมรดกด้วยนะครับซึ่งตามกฎหมายมรดกเนี่ยนะถ้าคุณเป็นทายาทที่ที่มีสิทธิรับมรดกเนี่ยทันทีที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายยังไงมรดกก็ตกทอดมามายังคุณทันทีโดยผลของกฎหมายถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณพิธาก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับที่ได้สิทธิ์ในหุ้นมาโดยอัตโนมัติโดยผลของกฎหมายมรดกเพราะแล้วศาลก็เลยปฏิเสธนะครับข้อโต้แย้งในเรื่องนี้ว่าเออการเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่เป็นผู้ถือหุ้นนะครับเพราะโดยสรุปก็คือว่าไอ้กล่องแรกเนี่ยมันเข้านะครับตามความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้นะครับ อพอมาดูกล่องที่สองเนี่ยนะครับนะซึ่งอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะศาลบอกว่าการพิจารณานะครับนะว่า เป็นสื่อหรือไม่นะครับเป็นสื่อมวลชนหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้ดูเพียงแค่ไปจดแจ้งในวัตถุประสงค์ตอนจัดตั้งบริษัทหรือแก้ไขในภายหลังแล้วใส่เป็นวัตถุประสงค์ว่าประกอบกิจการสื่อนะครับมันต้องมาดูด้วยนะครับดูพฤติการใส่กันว่าดูพฤติการว่า มันมีการประกอบธุรกิจสื่อไหมนะครับซึ่งพฤติการที่ศาลดูเนี่ยก็ดูดูหลายเรื่องแต่จากข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยศาลดูเรื่องอะไรบ้างงบการเงิน ใช่ไหมครับนะดูเรื่องอะไรนะฮะเรื่องของพงด เรื่องเอกสารที่ส่งสำนักงานประกันสังคมนะครับนะดูคำเบิกความของประธานคิมนะครับนะที่ยืนยันใช่ไหมครับว่าเออเอ่อไม่ได้เขาไม่บอกเขาไม่ได้ยืนยันในภายหลังนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าประกอบธุรกิจสื่ออยู่นะนะครับเขาแค่บอกว่าเอ่อเหมือนกับคล้ายๆจะบอกว่าไม่ปิดไม่ปิดกิจการนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ประกอบธุรกิจสื่อเขาก็คงจะยืนยันแหละครับว่า ไอ ที วี เนี่ยไม่ได้ประกอบธุรกิจสื่อนะครับนะแต่ว่าก็หลังจากที่นะครับสำนักนายกเลิกสัญญาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำธุรกิจสื่อแล้วนะครับรายรับศาลก็ดูรายรับใช่ไหมครับว่าเอ๊ะรายรับเนี่ยมาจาก ช่องทางไหนก็พบว่ามาจากเรื่องของกำไรดอกเบี้ยใช่ไหมครับนะเป็นเป็นรายรับที่ได้จากดอกเบี้ยนะครับนะของเงินต่างๆเนี่ยเพราะแล้วเนี่ยนะครับศาลก็สรุปว่าจากพฤติ การ
เมื่อกี้สัญญาณยับนิดนึงก็คือที่ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือศาลคือศาลในในประเด็น
ครับผม
ไอ ที วี นะคะเดี๋ยวขวัญต่อให้ก็คือที่อาจารย์บอกเนี่ยคือศาลบอกคือศาลเข้าใจว่านอกจากดูการจดทะเบียนและวัตถุประสงค์ที่ระบุไว้แล้วยังต้องดูด้วยว่ารายได้มาจากการประกอบกิจการ
คือ
อะไรถูกไหม
คือคือเป็นหนึ่งหนึ่งในตัวบ่งชี้ครับคุณ Jomquan คือ
ค่ะ
เวลาศาลดูว่า ยังเป็นสื่อที่ประกอบกิจการอยู่หรือไม่เนี่ยศาลก็บอกว่าศาลดูหลายๆหลายๆข้อเท็จจริงประกอบกันใช่ไหมครับดูเรื่องของ ดูว่าประกอบธุรกิจสื่อไหมคือดูจากเอกสารเนี่ยถ้าเกิดดูจากเอกสารเนี่ยศาลจะดูงบการเงินว่ามันเขียนไว้ว่ายังไงใช่ไหมครับดู
อืม อืม
เอกสารที่เกี่ยวกับภาษีที่ส่งหน่วยงานนะครับที่จัดเก็บภาษีว่ามันเขียนไว้ว่ายังไงเขียนในเรื่องของรายรับยังไงดูเอกสารที่ส่งนะครับตัวสำนักงานประกันสังคมใช่ไหมครับนะเพื่อดูว่าเอ๊ะมันมีการประกอบกิจการสื่อไหมมีการได้รับเงินได้รับรายได้จากการประกอบกิจการสื่อไหมซึ่งก็ไม่มีเอกสารไหนที่บ่งชี้เลยว่า
อืม
ไอ ที วี เนี่ยยังประกอบกิจการสื่ออยู่ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีตรงไหนบอกเลยว่า ไอ ที วี ได้รับรายได้ได้รับเงินจากการประกอบกิจการสื่อ นะครับนะเพราะฉะนั้นดูเรื่องรายดูกิจกรรมว่ามีกิจกรรมการทำสื่อไหมซึ่งก็ไม่พบดูรายได้ซึ่งก็เป็นตัวบ่งบอกว่าถ้ามันมีรายได้จากการประกอบธุรกิจสื่อมันเขียนไว้ว่ามีรายได้จากการประกอบธุรกิจสื่อแสดงว่าคุณก็ยังมีกิจกรรมนะครับของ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 สื่ออยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าดูทุกอย่างแล้วมันก็ไม่เจอใช่ไหมครับเพราะแล้วเนี่ยพฤติการเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีตรงไหนเลยที่บ่งชี้ว่าไอทีวียังเป็นสื่ออยู่หรือประกอบที่กิจการสื่ออยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วศาลก็เลยวินิจฉัยว่าไอ้กล่องที่สองเนี่ยมันไม่เข้า
อืม อืม
นะครับนะกล่องที่สองมันไม่เข้านะครับนะก็เลยเอ่อ เป็นที่มาว่าเมื่อกล่องหนึ่งเข้า แต่กล่องที่สองไม่เข้า ก็เลยไม่เข้ามาตรานี้ก็เลยรอด <laughs> สรุปก็คือรอดนะครับแต่ว่ารอดแบบว่ามันมันมีเหมือนในหนังนะมันมีอะไรให้ตื่นเต้นหน่อยนะสุดท้ายพระเอกรอดอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะฮะ
อาจารย์ค่ะ ขวัญถามแทรก แทรกกลับเข้าไปที่ประเด็นแรกก่อนนะคะ ที่อาจารย์มุนินทร์สรุปให้ฟังอ่ะ คือตอน ตอนแรกที่ศาลอ่านมาในช่วงแรกที่พูด คือภาษาชาวบ้านขวัญก็คือว่าหนึ่งหุ้นที่มีก็ถือว่าถือหุ้นเนี่ย อัน อันนี้แล้วที่อาจารย์บอกว่าก็คืออธิบายโยงกลับไปว่าเป็น เป็น เป็นมาตรฐานของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยเอาไว้ใช่ไหมคะ
ของศาลรัฐธรรมนูญเอง
คำถามของขวัญคือว่า
ครับ
คือขวัญเห็นนัก นักกฎหมายหรือว่าคนวิเคราะห์อ้างอิงไขว้กันไปมา อย่างเมื่อวานนี้เราก็อ้างอิงบอกว่าศาลฎีกาเคยตัดสินไว้ยังไง ศาลปกครองสูงสุดเคยตัดสินไว้ยังไง ศาลรัฐธรรมนูญเคยตัดสินไว้ยังไง คำถามคืออาจารย์อันนี้คือนอก นอกเรื่องคุณพิธานะคะ แต่ประเทศเราเนี่ยตกลงแนวของแต่ละศาลในเรื่องที่เป็นเรื่องเดียวกันหรือใกล้กันหรือใช้กฎหมายตัวเดียวกันในการพิจารณาเนี่ยมัน มันไม่ต้องเป็นค่ามาตรฐานเดียวกันเหรอคะ
<laughs> คืออย่างนี้ครับคุณ Jomquan ต้องบอกก่อนว่าศาลฎีกานะครับก็ไม่ได้ถูกผูกมัดโดยแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับส่วนศาลรัฐธรรมนูญเองตัดสินวันนี้ตีความวันนี้ก็ไม่ได้ไปผูกมัดศาลฎีกานะทั้งสองศาลนี้ต่างมีอำนาจของตัวเองก็คือเป็นคนละคนละองค์กรกันทำหน้าที่เดียวกันนะครับนะใช้กฎหมายเดียวกันคือมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามในการพิจารณาแต่ว่าพิจารณาคนละช่วงเวลากันใช่ไหมครับก็คือศาลฎีกาเนี่ยพิจารณาผู้สมัครรับเลือกตั้งถ้าเกิดว่ากกต.ส่งเรื่องไปในระหว่างที่ยังไม่ได้เป็นสสนะยังเป็นผู้สมัครอยู่เนี่ยอันนี้ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นคนตัดสินก็คือคดีคุณชันชัยนะครับนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งตัดสินส่วนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีคุณพิธาเพราะว่าคุณพิธาได้รับการรับรองเป็นสสแล้วแล้วก็มีการยื่นไปหลังจากนั้นนะครับเพราะสององค์กรมีอำนาจเท่ากันในเรื่องนี้
อืม
แต่ว่าตัดสินไปคนละทิศคนละทางคือหมายถึงว่าในในในประเด็นนี้นะครับตัดสินไปคนละทิศคนละทางกันนะศาลรัฐธรรมนูญบอกว่านะฉันไม่สนใจเราศาลฎีกาตัดสินยังไงเขาไม่พูดอย่างนี้นะครับต้องต้องต้องพูด clarify ก่อนต้องต้องบอกก่อนว่าศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้อ้างอิงถึงคำวินิจฉัยศาลฎีกานะครับเพียงแต่ว่าก็พอเข้าใจได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงอ่ะนะครับแสดงว่าก็ก็ไม่ได้คิดว่าต้องใส่ใจอะไรมากในในเรื่องนี้เพราะว่าตัวเองก็มีอำนาจของตัวเองในการตัดสินคดีนี้ใช่ไหมครับแต่แต่กลับไปอ้างอิงคำตัดสินก่อนหน้าของตัวเองเพื่อรักษาความคงเส้นคงวาในการตีความว่าตัวเองเคยตีความแบบนี้ก็ตีความแบบนี้ต่อไปนะครับแต่ว่าคุณคุณ
ค่ะ อืม อืม
Jomquan ถามถูกแล้วคือชาวบ้านทั่วไปถามว่าอ้าว ก็ในเมื่อปรับใช้มาตราเดียวกันเนี่ยต่อให้เป็นคนละศาลเนี่ยนะครับทำไม นะครับนะมันถึงตีความต่างกันใช่ไหมมันควรจะต้องตีความแบบเดียวกันซึ่งอันนี้ถูกแล้วครับจริงๆเป้าหมายของกฎหมายเนี่ยมาตราเดียวกันกฎหมายเดียวกันเนี่ยมันควรจะต้องถูกปรับใช้ให้มันเกิดความแน่นอนนะครับเราเรียกว่าเกิดให้เกิดความแน่นอนไม่สองมาตรฐานคือมีความเป็นธรรมนะครับนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นมันเป็นปัญหาที่นักกฎหมายต้องไปคุยกันนะครับจริงๆศาลคงไม่คุยกันหรอกแต่ว่าคงจะคุยกันแบบไม่เป็นทางการได้ไปพบปะกันตามงานโน่นนี่นั่นก็บอกเฮ้ย
ค่ะ
นะอาจจะต้องคิดกันว่าทำยังไงดีเพื่อให้ให้คนไม่เกิดความสับสนในการตีความไอ้กล่องที่หนึ่งอ่ะคำว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยมันควรจะต้องเหมือนกันสิโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ยืนยันกับคุณ Jomquan เหมือนกับที่เคยคุยไปเมื่อคืนเนี่ยนะครับว่า ผมเห็นด้วยกับแนวทางการตีความของของศาลฎีกานะครับนะคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพูดชัดนะครับซึ่งผมผมด้วยความเคารพศาลรัฐธรรมนูญผมไม่เห็นด้วยเพราะศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ใน ส่วนกล่องที่หนึ่งเนี่ยคำว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ว่ามันต้องถือหุ้นเท่าไหร่ นะเพราะแล้วถือหุ้นหนึ่งหุ้นก็ถือว่าถือหุ้นแล้ว แต่กลับกันนะครับในกล่องที่สองเนี่ยศาลฎีกากลับอ้างเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่าการประกอบธุรกิจสื่อ นะครับนะมันต้องดูพฤติการด้วยว่าประกอบธุรกิจสื่อจริงๆหรือไม่ใช่ไหมครับอ่าอันเนี้ยนะครับ วิธีการตีความของศาลในสององค์ประกอบศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยมันมันก็มันมีวิธีการต่างกันแล้ว กล่องแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการตีความตามตัวอักษร เป๊ะๆตัวอักษรเขียนยังไงก็ตีความเคร่งครัดเลยพอกล่องที่สองเนี่ยตีความตามเจตนารมณ์ นะครับก็คือดูพฤติการไม่ได้ยึดติดกับตัวอักษรตัวอักษรเขียนว่าเป็นสื่อแต่ศาลบอกว่าเราไปถือว่าตามตัวอักษรต้องไปดูเจตนารมณ์ต้องไปดูพฤติการ เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญใช้ approach ใช้เราเรียกว่าเป็นแนวทางในการตีความต่างกันแล้วนะครับซึ่งจริงๆมันก็ควรต้องเหมือนกันนะครับถ้าเจตนารมณ์ก็ต้องเจตนารมณ์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ศาลฎีกาต้องบอกคุณ Jomquan อย่างนี้ว่าศาลฎีกาในกล่องแรกเนี่ยบอกเลยว่าต้องตีความตามเจตนารมณ์ นะผมยืนยันอย่างนี้ว่าเราตีความตามตัวอักษรไม่ได้ครับคุณ Jomquan เราต้องตีความตามตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนะเพราะฉะนั้นในกล่องแรกเนี่ยจริงๆเนี่ยศาลต้องต้องพูดถึงว่าเจตนารมณ์ด้วยว่าเฮ้ยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันคำว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยเจตนารมณ์มันคือเขาไม่ต้องการให้เป็นผู้ถือหุ้นที่มีอำนาจครอบงำธุรกิจใช่ไหมครับมันต้องตีความแบบนั้น นะครับแต่ว่าเอาล่ะนะศาลก็มีแนวการตีความของตัวเองก็เคารพนะครับนะเคารพถึงแม้ว่าไม่เห็นด้วย <laughs> ต้องบอกว่าเคารพแต่ไม่เห็นด้วยนะครับนะแนวทางการตีความแบบศาลรัฐธรรมนูญสำหรับสำหรับกล่องที่หนึ่งสำหรับองค์ประกอบที่หนึ่งนะครับ
อา อาจารย์คะ อันนี้ถามเป็นความรู้เวลาที่จะมีความเห็นที่แตกต่างในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เว เวลาจะไม่โดนฟ้องอย่างชาวบ้านเนี่ยค่ะ ถ้าจะออกความเห็นเรา เราใช้คำว่าอะไรเราไม่โดนศาลฟ้องคะอาจารย์ขอความรู้หน่อยค่ะ
ก็ก็ก็เราก็พูดอย่างนี้เราก็พูดด้วยความเคารพเราจะนักกฎหมายนักกฎหมายจะมีคำนะครับเวลาเราไม่เห็นด้วยเราบอกว่าด้วยความเคารพศาลนะครับด้วยความเคารพศาลนะครับเราไม่เห็นด้วยนะครับมันจะมีคำแบบนักกฎหมายแบบนี้นะครับว่าเฮ้ยเราวิพากษ์วิจารณ์
เห็นต่างเหรอคะ อ่า
ความเห็นต่างเรานะเราแสดงซึ่งความเห็นต่างเรานะแต่ว่าด้วยความเคารพคือด้วยความเข้าใจว่าคุณก็มีความเห็นของคุณแต่เราก็มีความเห็นของเราเราก็อยากจะแสดงความคิดเห็นของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อโอเค
คือคือผมคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญคงไม่ได้ว่าอะไรตราบใดที่ไม่ไปด่าศาลนะครับนะครับนะโน่นนี่นั่นใช้ คำหยาบคายดูหมิ่นอะไรอย่างเงี้ยว่ารับสินบนหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เป็นเป็นคำที่ใช้ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการหมิ่นศาลนะครับ
อืม อืม อาจารย์คะ ที่อาจารย์บอกมาก็คือ คือเอางี้นะ แค่ แค่จริงๆฟังอาจารย์มุนินทร์แค่เมื่อวาน แล้วก็ฟังวันนี้นะคะ แล้วก็ที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือว่า เอ๊ะ เหตุผลที่ศาลฎีกาพูดถึงกรณีคุณชาญชัยของประชาธิปัตย์ว่าถือหุ้นน้อย ไม่มีผลต่อการไป ไปครอบงำ
ครอบงำ
กับวัน กับวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญพูดถึงคุณพิธาเนี่ย เออ ว่าถือหุ้นหนึ่งหุ้นก็ถือว่าถือหุ้นแล้วเนี่ย ไม่ได้พูดถึงการครอบงำถูกไหมคะ คืออย่างนั้นแปลว่า
ครับ
คือมันใกล้กันมากเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้อาจารย์ อาจารย์มุนินทร์ยก ยกสอง สองเรื่องใช่ไหมคะ ของคุณชาญชัยเรื่องนึง
ครับ
ของคุณพาดาเรื่องนึง ทีนี้อันที่ใกล้กันมากกว่า คือศาลฎีกาเรื่องคุณชาญชัย แล้ววันนี้ของคุณพิธาศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
อาจารย์ ถามอย่าหาว่าอย่างนี้นะคะ ถามย้ำอีกที อย่างเงี้ยนักเรียนกฎหมาย หรือแม้กระทั่งที่อาจารย์บอกว่าปลายปีที่แล้วอ่ะสอบผู้พิพากษากันอ่ะ จะตอบยังไงอะคะ
ก็เรื่องนี้แหละใช่คือคือคือศาลศาลฎีกาเนี่ยก็คือต้องบอกคุณ Jomquan อย่างนี้ว่าแม้กระทั่งในศาลฎีกาเองเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าศาลฎีกาจะต้องตัดสินเหมือนกันนะครับคือคำตัดสินของศาลฎีกาในคดีนั้นต่อมาถ้ามีนักการเมือง A ผู้สมัครการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าผู้สมัคร A เนี่ยนะครับโดนเหมือนคุณชาญชัยโดนไปที่ศาลฎีกาอีกศาลฎีกาในคดีในอนาคตคดีนั้นเนี่ยอาจจะตัดสินแบบเดียวศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ คืออาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้เพราะว่าเวลาศาลตัดสินเนี่ยเขาตัดสินเฉพาะคดี
อืม อืม
นะแต่ว่านั่นไม่ใช่อุดมคติของนักกฎหมายของของกฎหมายครับคุณ
อ๋อ
Jomquan เพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันต้องสร้างความแน่นอนชัดเจนใช่ไหมครับนะเพราะแล้วเนี่ยมันต้องมันต้องเวลาคุณตีความกฎหมายปรับใช้กฎหมายมันก็ต้องตีความให้ให้มันให้มันสม่ำเสมอให้มันสอดคล้องเหมือนกันคือให้ให้มันเหมือนเดิมสิใช่ไหมคุณเคยวินิจฉัยแบบนี้เนี่ยเพราะแล้วเนี่ยคุณควรต้องวินิจฉัยให้มันเหมือนเดิมนะครับในส่วนของข้อกฎหมายตีความกฎหมายให้มันเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่เหมือนเดิมก็ต้องมีเหตุผลอธิบายว่าทำไมต้องไม่เหมือนเดิมนะครับนะเพราะที่คุณ Jomquan ถามเนี่ยคือคือหลักอย่างนี้ก่อนคุณ Jomquan ก็คือว่า เอ่อศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินกลับไปกลับมาได้กฎหมายไม่ได้ห้าม นะครับกฎหมายไม่ได้เขียนห้ามชัดเจนหมายว่าในคดีนี้ตีความแบบหนึ่งพอคดีใหม่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนใหม่ละนะครับสมมติว่ามีอนาคตข้างหน้าก็อาจจะตีความใหม่ว่าเอ้าคราวนี้เปลี่ยนไปเห็นตามศาลฎีกาแล้วถามว่าทำได้ไหมตีความใหม่ก็ได้ ศาลฎีกาก็เหมือนกันครับศาลฎีกาก็ในคดีต่อไปเนี่ยก็อาจจะตัดสิน ไม่เหมือนกับศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าถือหุ้นหุ้นเดียว คือ เพราะว่าเป็นการตัดสินเฉพาะคดีแต่อย่างที่คุณ Jomquan และชาวบ้านสงสัยว่าทำไมไม่ทำให้มันเหมือนกันนะชาวบ้านยังไม่สับสนเขาจะได้รู้ว่าถือหุ้นหนึ่งหุ้นตกลงเป็นผู้ถือหุ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ผมก็เห็นด้วยว่ามันเป็นเรื่องที่ศาลเนี่ยต้องต้องทำให้เกิดความแน่นอนเกิดความชัดเจนว่าตกลงเนี่ย
ค่ะ
ถือหุ้นหุ้นเดียวเนี่ยมันเข้าหรือไม่เข้ากันแน่ใช่ไหมครับมาแล้วต่อให้เป็นต่างศาลกันมันก็ควรจะสอดคล้องกันใช่ไหมครับถึงแม้ว่านี่บ้านเธอบ้านฉันคนละบ้านกันเราต่างคนต่างอยู่นะไม่ยุ่งกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออนะมัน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 มีผลกระทบต่อสังคมโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันควรจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่
อืม
ถึงแม้คุณพิธารอดแล้วแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่นักกฎหมายก็คงต้องไปพูดคุยถกเถียงกันต่อไปว่าตกลงมันควรจะเอาแนวไหนกันแน่ระหว่างแนวศาลฎีกาที่ต้องดูอำนาจ ครอบงำใช่ไหมครับนะเพราะถือหุ้นหุ้นเดียวถือหุ้นน้อยนะครับมัน ไม่ไม่เข้านะครับแต่ว่าหรือจะเอาแนวของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่
อืม
นะครับถือหุ้นหุ้นเดียวก็เข้าแล้วอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่นักกฎหมายต้องไปถกเถียงกันต่อไปนะครับ